สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมา reaction เพลงจะให้ไปรักใครได้อีกจาก Television Off ด้วยนะครับ เกลื่อน TikTok มาก แบบว่าก่อนที่เขาจะปล่อยเพลงอ่ะ แล้วมันมาโดนเส้นผมมากเลยว่าแบบ เฮ้ย เมื่อไหร่เพลงนี้จะปล่อยวะ นี่วันนี้เขาปล่อยเพลงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมา reaction เพลงนี้พร้อมๆกัน ในฐานะของคนที่เพิ่งจะมาตาม Television Off ด้วย อันนี้พูดได้เต็มปากเลย โอเคไปกันครับ แค่ภาพก็อินดี้แล้วอะ
ดึกมากแล้ว แต่ว่าใจมันไม่ยอมบอกไม่ยอมสงบสักที ยังคงค้างกับเรื่องเดิมนานหลายปี ไม่ยอมจะลา ลา เหลือเกิน ที่คงไว้ ที่อยากจะหนีจากเรื่องเดิมต้องลองเริ่มใหม่สักที ให้ใครสักคนมาช่วยดามใจให้ฉันหายที
มันโดนลากจากเรื่องเดิมปะ
ถ้าง่ายกว่านี้ ก็คงจะทำแล้ว แล้วจะให้ไปรักใครได้อีกลำพังแค่ใช้ชีวิตยังทำแทบไม่ไหว เธอหลอกบอกไม่ให้พักผ่อน จะให้ไปต้องนอนหัวใจแค่ที่ไหนเรื่องราวที่เหลือยังยืดใจไม่ไหว เธอหลอกบอกไม่ให้ฉันนอน
เออ แบบเขาจะนอนอ่ะเนาะ แล้วก็โดนดึงแบบจะลุกขึ้นยืนแต่แบบโดนดึงกลับมาให้นอนเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ต้องตื่นอีกแล้ว ต้องตื่นมาพบกับโลกความจริง ที่มันไม่มีชิ้นดี อยากอยู่ในฝันที่ไม่มีเธอให้นานกว่านี้ นั้นไปที่เดียว ที่ไม่ต้องพบเจอ และจะให้ไปรักใครได้อีก ลำพังแค่ใช้ชีวิตยังทำแทบไม่ไหว เธอหลอกหลอนไม่ให้พักผ่อน จะให้ไปตามหาหัวใจใครที่ไหนเรื่องที่เหลือยังยื้อเธอไม่ไหว เธอหลอกหลอนไม่ให้ฉันนอน และจะให้ไปรักใครได้อีก ลำพังแค่ใช้ชีวิตยังทำแทบไม่ไหว เธอหลอกหลอนไม่ให้พักผ่อน จะให้ไปตามหาหัวใจใครที่ไหน เรื่องที่เหลือยังยื้อเธอไม่ไหว เธอหลอกหลอนไม่ให้ฉันนอน และจะให้ไปรักใครที่ไหน
โคตรเฟี้ยว โอ้โห โคตร masterpiece อ่ะโหยโคตรดีอ่ะ ขึ้น hook มาคือติดหูเลยอ่ะ แล้วใน เอ็ม วี ของเขาอ่ะตั้งแต่แรกๆคือที่ที่เขากำลังนอนอยู่ แล้วพอลุกขึ้นอะแล้วกลายเป็นว่าดึงกลับมาให้นอนเหมือนเดิมอ่ะคือมันอารมณ์เหมือนเราพยายามที่จะลืมใครสักคนหนึ่งแค่หลับตาภาพคนคนนั้นมันก็เข้ามาหลอกหลอนเราแล้วอ่ะ ทำให้เราแบบต้องนึกแต่คนคนนั้น แล้วมันจะมีอยู่อยู่ท่อนท่อนหนึ่งอ่ะที่พี่นักร้องอ่ะโดนดึง ในขณะที่กำลังนอนอยู่อ่ะดึงให้เจอในเรื่องเก่าๆอะไรอย่างนั้นอ่ะมีความรู้สึกอย่างนั้นอ่ะแล้ว เอ็ม วี เนี่ยดีมากคือแบบโทนสีออกแบบมีความบลูแล้วแบบออกฟ้าๆอย่างเงี้ย มันดูแล้วมันเศร้าตามเลยอ่ะ โห โอ้โหแบบ ไม่รู้จะพูดไงเลยอะในในฐานะของคนที่ที่เพิ่งเคยเข้า เคยเข้าวงนี้อะใครคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ หรือว่าใครอยากขายเพลงไหนก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ในจะให้ไปรักใครได้อีก จาก Television Off นะครับผมโอเคไปแล้ว บ๊ายบาย เราจะให้ไปรักใครได้อีก